เจเจตริน จบปัญหาคาใจ 10 Fight 10 ถูกมองไม่ให้ซีนโฟกัสในรายการ จริงหรือไม่ เรียกว่ากลายเป็นดราม่าโหมแบบข้ามคืนเลยทีเดียวสำหรับ 10 Fight 10 ซีซั่น2 คู่แน็กชาลี และเจมส์กิจเกษม ที่ชกกันจบเป็นที่เรียบร้อย โดยหลายคนนั้นได้พูดถึงประเด็นของโฟกัสจีระกุล แฟนสาวของหนุ่มเจมส์ที่ผูกโบสีขาวแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองมาเชียร์ในรายการ แต่มีคนจับจุดได้ว่าในรายการกล้องไม่ค่อยจับโฟกัส ไม่ค่อยมีการให้ airtime ผิดวิสัยกับที่ปกติในรายการจะต้องเอาไมค์ไปสัมภาษณ์และให้พูดอะไรบ้าง ล่าสุดเจเจตริน ในฐานะผู้จัดการและโปรโมเตอร์รายการ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยเจเจตรินได้โพสต์ภาพกับแน็กและเจมส์ลงในอินสตาแกรมและขอบคุณที่แน็กและเจมส์มาร่วมรายการ แต่ก็มีคนเข้ามาถามถึงดราม่าที่เกิดขึ้น รวมไปถึงเรื่องของโฟกัสด้วยทั้งนี้เจเจตรินก็ได้คอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่า ใครคาใจเชิญชมคลิปโปรโมเตอร์พาชม คลิปที่โพสต์ล่าสุดได้เลยครับ ซึ่งในคลิปดังกล่าวเจได้พาชมรายการตั้งแต่ห้องพักนักมวย ไปจนถึงตอนแข่งจบ ซึ่งก็มีช็อตที่เจได้สัมภาษณ์และพูดคุยกับโฟกัสอย่างเป็นกันเอง มีจังหวะแท็กมือ เหมือนเป็นการสยบข่าวว่าผู้จัดรายการไม่ให้ซีนโฟกัส เพราะนักแสดงสาวออกมาเคลื่อนไหวเรื่องเกี่ยวกับการเมืองโดยในช่วงที่สัมภาษณ์โฟกัสก็บอกว่ามั่นใจว่าเจมส์จะชนะ เพราะเห็นเขามาซ้อมเป็นปีแล้ว เห็นพัฒนาการเขาจากที่ตั้งการ์ดแบบตลกๆจนถึงวันนี้ ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร เขาก็ชนะใจหนูแล้ว ทำเอาเจเจตรินถึงกับแซวว่าโคตรขิงจริงๆ แบบนี้ถือว่าเคลียร์ใจกันไป ใครที่อยากดราม่าก็เบรกเอาไว้ก่อนนะคะ
มั่นใจไหม
ก็มั่นใจค่ะเพราะเห็นพี่เจมส์ซ้อมมาเป็นปีแล้ว
จริงป่ะอ๋อเป็นปีเลยเหรอ
ใช่เป็นปีเลยใช่ก็เห็นพัฒนาการตั้งแต่เขายังตั้งการ์ดแบบตลกตลกอยู่อย่างเงี้ย จนแบบตอนนี้เขาแบบ หนูว่าเป็นนักมวยแบบมือสมัครเล่นได้แล้วอะ
อื้อหือโอ้โหโคตรขิงเลยอะ
พูดเลย ขิงจริง
เอาจริงแต่ดูจากทรงดีนะวันนี้ทรงดี
พี่เจมส์เขาซ้อมเยอะจริงๆอันเนี้ย
เออ
ความอดทนเขาแบบ
มั่นใจ
วันเนี้ยคือผลยังไงไม่รู้แต่คือแบบพี่เจมส์ชนะใจหนูมากพี่เจมส์มันแบบสุดยอดแล้ววันนี้
อืม เอาละ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ